อืม กับอันดับหนึ่งของเซิร์ฟเวอร์ของเราครับเซิร์ฟ SEA ตรงนี้จะเบรกยาวหน่อย อุ้ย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  โอ้โห นี่อ๋อนี่เร่งเต็มที่แล้วได้แค่นี้แหละ นี่ หลงตัวเองมากโอ้สะบัดสะบัด สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ZOUL Channel วันนี้อยู่กับเราในเกม Racing Master Serve สี่ ในวันนี้ครับผมเราจะพามายังแมตช์ท้าทายนะครับผมตรงนี้เลยกิจกรรมที่มาใหม่นะครับเป็นใน section แรกก่อนนะครับผมเป็นแมตช์ท้าทาย Open นะครับ เราจะมาดูครับผมนี่เลยสุดยอด อันดับหนึ่งของเซิร์ฟเวอร์นะครับผม เมื่อตอนนี้คือมันเป็นใครไม่ได้นะครับนอกจากนะครับอาฟิกครับผมนี่เลยครับเซนโตของเขาครับไม่ต้องแต่งไม่ต้องอะไรครับขาวขาวเพียวๆเนียนๆนะครับกับการจูนที่สาม สาม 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 สองนะครับผมอาฟิกนะครับห้าเม็ดนะครับทั้งอันดับหนึ่งแล้วก็เวลาดีที่สุดผมพามาดูตรงที่เวลาดีที่สุดก่อนนะครับผมตรงนี้นะอ่าเราไปดูเลย ร้านบริการเติมเกมมือถือ Z Gold TH สำหรับสายเกมเมอร์มีบริการเติมเกมที่หลากหลายไม่ว่าจะเป็น อาร์ โอ วี พับ จี Free Fire Arena Breakout โดยเฉพาะเกม Racing Master ราคาถูกกว่าซื้อในเกมใช้เพียงเลข UID และ QR Code เติมรวดเร็วทันใจปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีพี่ๆแอดมินคอยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อยากคุ้มอยากชัวร์ต้อง Z Gold TH เท่านั้นกดลิงก์ใต้คลิปได้เลยแล้วไปสนุกด้วยกันในเกม Racing Master ออกสตาร์ทมาแล้วครับกับอันดับหนึ่งของเซิร์ฟเวอร์ครับอาฟริกครับผม กับเซนโตของเขา อืมนี่เพื่อนๆดูแล้วก็เลียนแบบลายได้เลยครับ โอ้ โอ้ย อืม อืม ตรงเนี้ยของผมมาชนข้างๆบ่อยมากตรงนี้ โอ้ของเขาไม่แบบ อืม เฉียดแค่มิลเดียวหรือไงเนี่ย โหดจริงครับ กับอันดับหนึ่งของเซิร์ฟเวอร์ของเราครับเซิร์ฟ SEA ตรงนี้จะเบรกยาวหน่อย อุ้ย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  ลุ้นตาม <laughs> ชิด อืมจำลายไว้นะครับตรงนี้นะ ตรงนี้จะเป็นเนินเป็นอะไรหน่อย เพื่อนๆจำลายไปเลย โอ้ดูลายที่อาฟิกสอนเลย <laughs> โอ้จบลงไปแล้วครับกับอันดับที่หนึ่งของเราครับผม โอ้ โหดจริงโหดจังครับอันดับหนึ่งของเซิร์ฟเวอร์ครับเวลาของเขาอยู่ที่หนึ่งนาทีสามสิบสามเออหนึ่งนาทีสามสิบสองวิกับอีก จุดเก้าสี่สี่นะฮะ หนึ่งนาทีสามสิบสองวิจุดเก้าสี่สี่ โอ้แรงมากครับอันดับที่สองนะครับก็เป็นเซนโตเหมือนกันนะครับจูนอยู่ที่เหมือนกันเลยสาม สาม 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 สองนะครับอันเดียวกันเลยเราไปดูอันดับสองกันครับ อืมรถแต่งสกรีนครับสวยงาม นี่เวลาเขาห่างแค่นิดเดียวนะ วินึงอะ โค้งตรงเนี้ยต้องต้องเบรกก่อนผมลองละต้องเบรกก่อนแล้วให้ถลายไป อันแรกโค้งแรกเลยนะ อือหือ โอ้โห อืม อุ้ย อืมอาจจะจุดจุดนี้อาจจะเป็นจุดนี้ก็ได้ที่ทำให้เวลาเขาตกลงไปนะ อืม อันนี้แก๊ง พี เอส จี นะครับเป็นเอ่อ พี เอส จี วัน นะฮะ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ กับคุณ เอฟ เอส เจ็ดศูนย์สาม อืม ชืด อุ้ยเสียว <laughs> อันนี้เป็นเวลาอันดับสองนะครับเพื่อนๆ โหด นะครับ หนึ่ง สอง สามแล้วก็อันดับที่สามนี่รู้สึกห่างจากอันดับสองแค่เท่าไหร่เนี่ย เสี้ยววินี่ จุดอันนี้จุดหนึ่งอันนี้จุดห้า นะ จูนเหมือนกันครับผมจูนเหมือนกันเราไปดูอันดับสามกันเลยครับ เซนโตเหมือนกันครับยอดฮิต เนี่ยตรงเนี้ยตรงแรกก็ต้องเบรกก่อนแล้วค่อยถลายไปฮะ นี่นะ ถ้าเราไปเบรกตรงใกล้ๆเลยนะไม่ได้ มันจะหลุดไปชนด้านด้านนอกครับ เพราะผมเพราะผมลองมาแล้ว <laughs> อืมอืม อืมหนึ่งสองสามขับโหดมาก อึ๊บอืมอืม โอ้ยเขาไม่พลาดกันเลยนะ ผมนี่มีจุดพลาดอยู่กับเบรกเยอะ บางจุดคือบางทีก็กลัวไงเราก็ไม่กล้าที่จะเสี่ยงอ่ะ ก็เลยต้องมีการแตะเบรกบ้างอ่ะอืมอืมอืม สวยงามครับ นี่คืออันดับที่สาม โอ้โห โหดโหดทั้งนั้น อันดับหนึ่ง สอง สามโหดมากนะครับเซนโต นี่มาดูของผมครับนี่ของผมตอนแรกอะผมก็ใช้เซนโตนะ ของผมเป็นเซนโตหนึ่งขีดเอ้ยเซนโตเซนโตไม่มีสักขีด แล้วทีเนี้ยผมก็เลยมาเปลี่ยนใช้ชิลอนดูครั้งหนึ่งมันนันดีทั้งนั้นมันได้เวลาดีกว่ามันได้หนึ่งนาทีกับอีกสี่สิบสี่จุดสี่สอง อันดับของผมนี่ อยู่อันดับที่เท่าไหร่เนี่ย พันสามโอ้โหพันสามก่อนโอ้โหไกลไปดูกันเลยครับนี่ กับบอล ดี เค ครับ บี ดี เค นะฮะ บี ดี เค Soul นี่ ดูการขับของฉันซะ <laughs> ยังห่วยเลยอะ <laughs> ของผมนี่เบรกนานไป แน่ <laughs> โอ้โห ไปเทียบกับอันดับหนึ่งไม่ได้นะ มันคนละระดับกันเลยอง <laughs> มีแค่ลำพังเอาชีวิตรอดจากการขับไปถึงเส้นชัยนี่ค่อนข้างจะลำบากมาก นี่อ๋อ เอาดีครับ อื้อหือ นี่เร่งเต็มที่แล้วได้แค่นี้แหละ นี่ หลงตัวเองมาก โอ้สะบัดสะบัด <laughs> ของเขานี่แทบไม่ได้แตะเบรกครับ ไอเรานี่แตะแล้วแตะอีก กลัวหลุดไง เนี่ยบางจังหวะผมก็กลัวมันหลุดไง ขอแตะเบรกดีกว่า โอ้ย นาทีสี่สิบสี่ก่อน <laughs> ห่างจากเขาเป็นแบบโหอย่างเยอะ นี่อันดับพันสามห้องผม นี่ถ้าถ้าถ้าทายต่อนี่ ผมต้องดีดเวลาให้ สั้นกว่านี้ โอเคครับ ก็ ประมาณนี้ครับผม มาได้ดีเท่านี้แหละครับผมของผมนะ <laughs> กับอาฟิกครับอันดับหนึ่งครับ สุดยอดตอนนี้นะ ใน section ที่หนึ่งและเป็นวันแรกนะครับผม เดี๋ยววันที่สองไม่รู้ว่าจะอันดับจะมีการขยับกันหรือเปล่านะ เรามาดูที่อันดับสี่ สี่ ห้า เป็นเซนโต หก นี่เป็นนี่นี่ pagani นี่ pagani อืม ส่วนใหญ่จะเป็นเซนโตนะครับ อ่า มีโผล่มาด้วยนี่อเควล่า อ่า ส่วนใหญ่ก็ เซนโตต้นๆจะเป็นเซนโตนะ ชิรอนมีครับผม โอ้นานๆทีชิรอนโผล่มา อ่า โอเคครับ ก็ประมาณนี้ครับตอนนี้นะ ครับผมกับการแข่งขันใน อันนี้อะไรแมตช์ท้าทายโอเพ่นนะครับ สนามโตเกียววงในชินคันเซ็นครึ่งทางนะครับ แข่งแค่ครึ่งทางนะ ไม่แข่งเต็มทางครับผม อ่า ขอบคุณทุกท่านติดที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับผมในคลิปนี้ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องโซเชียลของเราครับผม สนใจบริการเติมเกม Racing Master ครับผมเชิญได้ที่ Z Gold TH นะครับ มีลิงก์อยู่ใต้คลิปด้านล่างนะครับ แล้วก็หรือมี คิว อาร์ Code อยู่นะครับ ในตัวคลิปเพื่อนๆสามารถสแกนเข้าไปได้เลยนะครับ แล้วก็พี่ๆเขาดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผม อ่า ในคลิปนี้ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวถ้าเกิดมีอัปเดตยังไงผมจะมาให้ดูอีกทีนึงนะครับผม อืม อันดับหนึ่งของเซิร์ฟเวอร์ของเราครับเซิร์ฟ SEA ตรงนี้จะเบรกยาวหน่อย อุ้ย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  โอ้โห นี่อ๋อ นี่เร่งเต็มที่แล้วได้แค่นี้แหละ นี่ หลงตัวเองมากโอ้สะบัดสะบัด <laughs> ของเขานี่แทบไม่ได้แตะเบรกครับไอเรานี่แตะแล้วแตะอีก กลัวหลุดไง เนี่ยบางจังหวะผมก็กลัวมันหลุดไง